เมื่อสักครู่นะครับ ลูกค้าวิ่งเอาเครื่องนะครับ มาจากสัตหีบชลบุรีครับ มาส่งให้ผมซ่อมนะครับ แล้วก็เรามาดูอาการครับ เครื่องที่เอามาตรงนี้นะครับ วิ่งมาเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็ไม่รีบนะครับ เอาเครื่องมาทิ้งไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวส่งกลับเขาให้เขาตามหลังนะครับ เรามาดูอาการกันเลยนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเสียบที่ชาร์จนะครับ เสียบที่ชาร์จเข้านะครับ สักครู่นะครับ เสียบเข้าครับ ไฟกระพริบดวงเดียวนะครับ เปิด เปิดติดครับ อันนี้อาการดูนะครับ ชักปลั๊กออกครับ นี่ครับ ดับทันที ช็อตครับผม แล้วก็เปิดไม่ติดเลยนะครับ นี่คืออาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาถอดเครื่องกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ เปิดบอร์ดออกมาแล้วครับ เปิดเครื่องออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันก่อนนะครับ ดูครับ ที่มัน อ่า เรียบร้อยครับ ช็อตแถวนี้นะครับ งานเข้าครับ ช็อตยาวนะครับ ต้องถอดบอร์ดนะครับ อึ๊บ ระยะถอดบอร์ดครับ ต้องกดบอร์ดออกไปซ่อมนะครับ บอร์ดช็อตครับ วงจรช็อตนะครับ วงจร step up ช็อตนะครับ เราต้องไปหาจุดช็อตด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายไปที่โต๊ะทำงานก่อนนะครับ เคสนี้ โอเค อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ซึ่งวงจรตรงนั้นมันชาร์จ อ่า มัน มันช็อตนะครับ มันก็จะไม่ยอมระบบชาร์จมันก็จะไม่ยอมเข้า พอไม่ยอมเข้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบตก็ไม่มีไฟเป็นระยะเวลานาน ก็เป็นระยะเวลานาน ก็จะไม่มีแบตเลี้ยงอยู่ใน ในนี้นี่เอง ไม่มีไฟเลี้ยงอยู่ในแบตนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ซ่อมเรียบร้อย เดี๋ยวเอาแบตมาเสียบ test เปิดดูนะครับ อันนี้เป็นแผงบอร์ดตัว test ผมกับเสียบแบตคืนครับ ดูครับเปิดเครื่องนะครับ ติดครับผม เรียบร้อยครับ จบงานครับ เครื่องเปิดติดแล้วครับ เยี่ยม เอ โอเค หลังจากที่ซ่อมบอร์ดแล้วนะครับ ผมก็เอานำบอร์ดนะครับ กลับมาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ต่อพวกสายแพร่นะครับ ซ็อกเก็ต แล้วก็พวกไมค์นะครับต่างๆเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จากลูกตอนนี้แบตมันเสื่อมด้วยครับ ก็เลยลูกค้าก็เลยให้อัพแบตเป็นขนาด หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ แล้วก็จะใส่กลับไปได้เลยนะครับ นี่ผมก็ติดตั้งบนฝาแล้วก็ติดให้เรียบร้อยครับ แน่นหนานะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ใช้ได้อีกหลายปีครับ จนกว่าการนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับวิธีการเก็บ ผมยังไม่ได้หมุนน็อตนะครับ ลืมบอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ประกบกลับไปแบบนี้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้กลับเป็นตัวที่ล็อกเหมือนเดิมของมันนะครับ สังเกตนะครับ จะเก็บสายเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนน็อตกลับได้เลยครับ ตรงนี้ หมุนน็อตกลับนะครับ มันจะมีน็อตตรงนี้อยู่ห้าตัวนะครับ แล้วก็หมุนกลับไปเลยครับอือเมื่อสักครู่ยังไม่ได้หมุน มันก็จะหล่นนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้เราจะไม่หมุนน็อตนะครับ ตรงนี้เราจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่ามันจะมีน็อตอีกตัวที่ล็อกด้านนอกจะเข้ารูนี้พอดีนะครับ อืมสังเกตสายตรงนี้นะครับ ผมจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยไม่มีมาติดตัว Passive Radiator ตัวนี้แน่นอนครับ เห็นไหม เวลามันเด้งจะเด้งแบบนี้นะครับ ผมก็จะเก็บสายหลบให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกบกลับได้เลยครับ เปิดดูครับ โอเคเปิดติดนะครับ แล้วก็ประกบกลับได้เลยครับ แล้วก็หมุนน็อตครับ เทสระบบรั่วนะครับ โอเคครับผม เปิดเครื่องครับ เทสชาร์จครับ ชาร์จเป็นปกตินะครับ โอเค อันนี้ชาร์จเป็นปกติแล้วนะครับ ชักปลั๊กครับ ไม่ดับแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หายครับ